ฮัลโหล
นมัสการเจ้าปู
เจริญพรเราก็ส่งเว้าเสียงอยู่ไกลแท้
ไก่อยู่บ่เจ้าปู
เป็นเสียงคือจังเว้าในทำไกลๆเรายินเสียงแข็งๆออกมา
โอ้ไอ้หนูเว้าอยู่ในห้องมันกล่องมั้งเจ้าปู
อ๋อมันกังวานเพดานเนาะ
แมนจ้ะแมนจ้ะ
เอามาเข้าสู่เนื้อหาก่อนอื่นปูคลิปนี้ปูขอเอกสิทธิ์ในด้านการอธิบายบ้าง
ได้ค่ะ
เพื่อทำความเข้าใจให้ FC ผู้ที่ จับแนวทางได้แล้วก็มีผู้ที่บ่ทันรู้จักแนวทางของมัน สาเหตุที่มันหลุดมา3งวดที่แรกปูเข้าใจว่า
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าปู มื้อนี้หนูสิมาขอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเจ้าปู
ที่บ่แม่นลาวพัฒนาแม่นบ่
บ่จ้าลาวหนูนำเสนอไปแล้วจ้ะ
อ๋อ ก็ว่านี่ปูคงเป็นห่วงด้านนี้
ค่ะ
รัฐบาลไทยปูได้ส่งให้เจ้าไปแล้วตั้งแต่ต้นงวด
แม่นจ้ะปูแต่ว่าหนูยังบ่ทันได้โทรสัมภาษณ์จักเที่ย
แต่ว่า แม่นแต่บ่ทันได้ให้สัมภาษณ์
จ้า
จากแนวทางก็คือเก่ามันคงคือเก่าบ่เปลี่ยน
อืม
เสียงที่ได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ <laughs> คือตัวจริงเสียงจริงของปู่เสงี่ยม
จ้า
ได้ทำการคำนวณต่องวดไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ส่งให้แอดมินเพิ่น
จ้า
มาช้าแต่ว่าขอความชั่วไปก่อน
จ้าปู
งวดนี้เลขวิ่ง2โตมาโตบนบวกล่างแต่ว่าก็จะมีฟันธงบนเน้นบนไว้โตนึงคือเก่า
ค่ะ
5 กับ 7
งวดนี้เด่นวิ่งรูดไปที่5กับ7ค่ะ
5ฟันบน
ฟันเน้น5ไปที่บนค่ะ
3โต2หาง752
7 5 2
853
8 5 3
2โตไปกับบนล่าง53
จับคู่มี53ค่ะ
58
58
75
75
37
37
52
52
ตัวประกัน70
กันไปที่70ค่ะ
วงกลมเน้น752
3ตัวเน้นไปที่752ค่ะ
53
จับคู่เน้นไปที่53
กับ52
แล้วก็52ค่ะ
เลขคู่เดียวไม่น่าลงทุนเลขไม่มาด้วยกันปีที่5ของงวดที่3
ค่ะ
6006ไม่น่าลงทุน
เลขไม่น่าลงทุนแล้วก็เลขที่ไม่มาด้วยกันเนาะปูเนาะ6006
คู่เดียวเอาอยู่ตลอดกาลบ่ทันได้หลุดคันหลุดก็จังสิยอมรับว่าเอาบ่อยู่
จ้าปู
บัดนี้เลขดับบนดับล่าง 9หน่วย10ดับบนล่าง
ป้าดดับทั้งบนทั้งล่างทุกหน่วยเลยบ่ปู
สูตร 10หน่วยบนล่างสูตรนี้ก็บ่ทันได้หลุดสูตรนี้ก็เอาอยู่มาตลอดเดียว
อ๋อ เลขดับ10หน่วย ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
บนล่าง ลอยมาได้ลอยมาได้
ค่ะปู
บัดนี้ล่างทุกหลักในบัดนี้
ดับล่างทุกหลัก
ดับ 6ดับ6
อืม
ไปบนได้
ค่ะปู
สูตรนี้ก็เอาอยู่มาตลอด
อืม
4 ปีนี่ละปีที่หางวดที่3ของปีที่5
ป้าด
งวดที่ผ่านมา0ดับ10หน่วยมัน
จ้า
มาลอยได้นั่น063นั่น
จ้าปู
เลข2ตัวบ่น่าลงทุนกับบ่ทันได้หลุดเอาอยู่ตลอด แม่นบ่ละปู6คือแห้งแต่ปูเอา6ดับล่างบ่ได้ว่ามันดับบน
จ้า
มันมาบนได้6หั่นน่ะ
จ้า
บัดนี้มีฟันเน้นล่างเม็ดเดียว
ค่ะปู
เป็นเลขวิ่ง อย่าสับสนเด้อ5กับ7 2ตัวมาตัว5กับ7ฟัน5บนแม่นบ่
จ้าปู
แต่ว่าบัดนี้ฟันเน้นนะเข้าไปอีกพิเศษเลยเนี่ยมั่นใจแห้ง
ค่ะ
ล่างอย่างเดียวเฉพาะเลขเด่นเลขวิ่งเม็ดเดียวเท่านั้น
ค่ะปู
2
ฟันเน้นล่างเม็ดเดียวฟันไปที่สองเนาะปูเนาะ
2ตัวเดียวแขนแขน จับคู่ใส่เอา
อืม
มีสิทธิ์บัน52มันมีสิทธิ์เพราะว่ามันเป็นบนล่าง
จ้า
นั่นนะบัดนี้ปู่ กะได้มาให้สัมภาษณ์แล้วอาจจะถูกใจอาจจะตรงใจ เลขที่คำนวณได้หลายๆคู่หลายๆคนเป็นคำนวณเป็นเสี้ยนใหม่หรือว่าเป็นเสี้ยน จำมัง บ่เปิดเผยตัวบ่เผยน้ำก็ดี
จ้า
อีแขหลายๆตัว อีแขกับอีแขเฮาสิบ่กัดกัน
ค่ะ
แล้วก็อาตมาสิบ่สอนอีแขว่ายน้ำ สูตรของอาตมามาจังใดอาตมาก็ขอเว้าตามสูตรส่วนสูตรของ
ค่ะ
เซียน ทุกท่านทุกรูปทุกนามกะผู้กาก็เข้ารบอยู่ ส่วนเลข6006หรือว่าดับเก้าบนล่างดับหกล่างนี่อาจจะขัดเครื่องใจใน บางครูบาอาจารย์ผู้ขาก็ขอเข้ามาไว้โอกาสนี้
เนาะ
มันเป็นเรื่องของสูตรแต่ละคนแต่ละคน
<laughs> แมนจ้ะปู
ส่วนเรื่องใช้วิจารณญาณเป็นของ FC ที่จะไปนำเป็นลงทุน
ค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดี มื้อนี้ก็มี ชาวบ้านผู้สูงวัยสูญเสียไป
อืม
ผู้ก็ที่ได้เข้าไป สวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์
โอ้มื้อนี้ปูติดกิจนิมนต์บ่จ้ะปู
รถมารับแล้วตอนนี้ในขณะอัดคลิปเสียง
โอ้
รออยู่
โอ้ยหนูก็มารบกวนปู่บ่นอกบาทที่นี่
บ่ถือว่าเป็นการรบกวนถือว่าท่านการ
ค่ะ อ่ะ
อายุเพิ่น97ปี
นั่น
<laughs> อายุผู้ตายเด้
วันนี้เลยใช่ไหมคะปู่
บ่ได้บอกเด้ บ่ได้บอกเด้
97 ปีเพิ่นเสียมือนี่บ่จ้ะปู่
แม่นว่าลุงแจ้ง
อืมมือนี่
ขอนแจ้ง อันนี้นำมาเว้าสู่ฟังซื่อดอกบ่ได้ฟันธงหยังไว้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าหนูว่าสิว่า
จน
มื้อนี้มีเลขลาวเนาะหาผู้ใดอยาก
เลขเล่าล่ะมัน เข้ากับเลขเล่าปูคู่นึงเด่น 7น่ะเห็นบ่
เอ้า อีหลีบ่ปู่ อู้แม่นอีหลี
เจ้าเข้าไปเบิ่งเป็นหยังเจ้าเข้าไปเบิ่งยังมีคู่7 9อยู่หั่นน้องปูก็ฟัน7เด้เม็ดเดียวเด้
แม่นจ้าแม่นเอ้าคือบังเอิญแท้ปู่บ่แม่นสิแม่นอีหลีเด้อบ่
ว้าย ซื้อหยังก็ได้ติด7
อัน
เล่าเด้เล่าเด้
นี้ในส่วนลาวมื้อนี้เนาะจ้ะปู่เนาะ อืม
เอาขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ว่า คณะรอดแล้วเจริญพร
ค่ะขอบคุณปู่จ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ขอสรุปตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะตอน นี่ ปู่ให้วิ่งมาที่7กับ5เด่นที่5เน้นบนชัวร์1,000,000%ค่ะท่านผู้ชมจับคู่ให้มี3ตัว2หางค่ะ มี752 853ค่ะจับคู่2ตัว ก็มี53 58 57 37 52กัน70ค่ะท่านผู้ชมเน้นไปที่752แล้วก็53แล้วก็52ค่ะส่วนล่างอย่างเดียววิ่ง2ค่ะท่านผู้ชมเลขไม่น่าลงทุนเสียดายตังค์คือ6006ค่ะ ดับ10หน่วยบนล่างก็คือ9ดับทุกหลักก็คือ6เด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะบ่มีผู้ใดรู้จริงว่าเลขสิออกตัวใด บางเทื่อก็ดับอยู่บางเทื่อก็บ่ดับอยู่เนาะย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะปู่เพิ่นก็อยากให้แนวทางเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากค่ะ ขอบคุณค่ะ